สวัสดีนะครับผม นะครับสวัสดีท่านผู้ชมนะครับ ก็วันนี้นะครับมีเอ่อ ET 80 นะครับผม ก็ไม่รู้ว่าเป็นอะไรบ้างนะครับ ก็เดี๋ยว ก็ลองหมุนดูก่อนนะครับว่าไม่รู้มันจะติดหรือเปล่านะ อ่ะพอเดี๋ยวลองนี่ลองให้ค่อยลองหมุนดูติดก่อนไม่รู้ โอ้ไปแล้วลูกปืน
ปืนข้อหรือว่าเป็นชัก
ลูกปืนข้อเหวี่ยงฝั่งเม็ดนอน เนี่ยเสียงประมาณเนี้ยครับ แต่ว่าไม่ติดเลย
หมุนเก้าสี่ห้ารอบ
เออ
ไม่มีเลย
แปลก
ครับ
แรงอัดไม่มี
ทำมาทำไม
โอ้โห อ่ะนะครับเพราะว่าเครื่องตัวนี้นะครับเขาใช้สูบน้ำอยู่นะครับ ก็คงจะแย่เต็มพิกัดนะครับเลย ไม่ติดเลยนะครับผม อ่าเดี๋ยวแต่ปั๊มออสไหมเนี่ยบอก มีเสียงไหมปั๊มอ่ะ หรือน้ำมันหมด
มันมีมาเลย
อ๋อมันมีติดมันมีน้ำมันป่ะบอก
มันถึงกลาง มันจะติดไข่ก็ไม่ กลางต้องซ้ำรอบ
มาปั๊ม เอาไม่ปล่อยวาล์ว แป๊บ อ่าปั๊มดีนะครับเอาติดแล้ว อ่าปั๊มน้ำมันเครื่องขึ้นดีนะครับ แต่ดูแล้วน่าจะ น่าจะมีปัญหา จากลูกปืนนะครับผม อืม อ่ะโอเคนะครับ โอ้นี่ก็สายแตกนะครับนี่ เดี๋ยวให้ผมลื้อเลยก็เดี๋ยวถอดดูไอ้ลูกปืนข้อเลย นะครับ อ่ะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวขออนุญาตลื้อแป๊บนึงนะครับผม อ่ะตอนนี้ลื้อมาแล้วนะครับ ก็เดี๋ยว จะถอดลูกปืนมาดูนะครับ ว่าทำไมมันดังเหลือเกินนะครับผม
ดัง
โอ้โห คนทั้งขนาดนี้
เปลี่ยนเรื่องแค่ตับต้องตับ มันไม่มา
ต้องงัดขึ้นหน่อยคองั้นไม่ออกติดก้านติดปอก ได้ไหม
หาใหญ่หาที่ยัดยัด
เล็กนี่เล็กเลย ชาร์ปเราทิ้งอยู่แล้วอ่ะ เล็กทุ่งเมื่อ ก็เดี๋ยวจะมาทำเป็นก้าวแรงนะครับ อ่าตัวนี้นะครับ กับตัวนี้มันเป็นแปดศูนย์นะครับ อันนี้บ่าก็ จมเหมือนกันนะครับ นี่นะครับ อ่ะนะครับตัวนี้จะเป็นปลอก อาร์ ที เก้าสิบ นะครับเดี๋ยวก็จะมากลึงนะครับผม นี่คือปลอกเดิมๆยังไม่ได้กลึงนะครับ อ่ะ เดี๋ยวแกะดูนะครับ อ่ะนะครับ นี่ก็จะเป็นปลอก นะครับ อาร์ ที เก้าสิบ อันนี้จะเป็นลูกมันนะครับ ก็เดี๋ยวขออนุญาตนะครับเอาไปกลึงแป๊บหนึ่งนะครับผม โอลิงนะครับแล้วก็แหวน อ่ะโอเคนะครับ อ่ะนะครับตอนนี้อ่า อี ที นะครับ แปดสิบตัวนี้ผมลื้อออกมาแล้วนะครับเดี๋ยวก็จะแกะดูเม็ดลูกปืนก่อนนะครับว่ามันไม่ขี้กากหรือเปล่านะครับ แต่ที่แน่ๆเลยนะครับนี่ หลวมนะครับผม โอ้โห แล้วนี่นะครับดูรอยนะครับ แตกนะครับผม อ่ะ หนีบหนีบข้างครับข้างบีออก บีบให้กึบเลยล็อกเลย บีบมาบีบบีบอย่างไรกระแทกกระโดนเฟือง อ่า โอ้โหนี่นะครับเจอแล้วตัวการเสียงนะครับ ดูนะครับ นี่นะครับขี้กากนะครับ ลูกปืนไปแล้วหนึ่งนะครับ ดูนะครับ นี่ ต้องแงะแบบนี้นะครับถ้าอย่างนั้นมองไม่เห็นนะครับนี่นะครับเพราะว่าข้างนอกมันดีหมดนะครับนี่นะครับ ก็ ตรงข้อเหวี่ยงก็หลวมนะครับนี่ครับสำหรับปืนรูในนะครับนี่นะครับ อืม ก็เดี๋ยวฝาข้างเอาไงดี อืม ไม่เป็นไรนะครับเพราะว่า มันไม่น่าจะรั่วอยู่แล้วนะครับเพราะว่ามันมีโอลิงอยู่ตรงนี้นะครับนี่ วันนี้รอยเขาเชื่อมมาแล้วนะครับ นี่นะครับ โอ้โหจะหลุดอยู่แล้ว อืม ดู อ่ะนะครับ ก็ภายในนะครับผมก็ล้างหมดแล้วนะครับ นี่นะครับ เป็นอ่างแดงนะครับรุ่นนี้นะครับ นี่นะครับ อ่ะโอเคนะครับชุดปอกนี่ก็กลึงเสร็จหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวอ่ะเดี๋ยวจะลองใส่ดู อ่ะโอเคพอดีนะครับผม ก็เดี๋ยว ใจพอผมใส่นะครับอ่า ใส่โอลิงนะครับทุกครั้งก็ต้องทากาวนะครับเพราะว่าเดี๋ยวกันพลาดนะครับเดี๋ยวมันจะมาซึมออกนี่มันจะมีปัญหาที่หลังนะครับ อ่ะโอเคนะครับเดี๋ยวเวลาใส่เสร็จแล้วจะมาถ่ายดูอีกทีนะครับ มานะครับ เดี๋ยว ผมจะต้องพอกนะครับตัวนี้นะครับ เพราะว่ามันกินเป็นร่องลงไปครับเห็นรอยไหมครับนี่นะครับ ของเดิมมันหลวมนะครับผม อ่าแล้วก็ลูกปืนเม็ดนอนฝั่งนี้มันเป็นขี้กากนะครับคราวนี้ก็ เลยโละเลยนะครับลูกปืนนะครับ เดี๋ยวผมจะพอกนะครับพอกแล้วก็ผมก็จะกลึงนะครับ อ่าเดี๋ยวมาให้ดูลูกปืนก่อนนะครับ ลูกปืนก็เช่นเช่นเดิมนะครับผม นี่นะครับ อ่าตัวนี้ฝั่งเม็ดกลมนะครับจะเป็น C เอ่อ บี แอล สามศูนย์เก้านะครับ เอ็น อาร์ ซี สาม นะครับ นี่นะครับ มาเลย นี่นะครับเป็นเม็ดเยอะนะครับ เราต้องมีแหวนตัวนี้ด้วยแต่ถ้าเกิดมีแหวนตัวนี้ ลูกปืนแบบมีแหวนนะครับมันจะลงท้ายด้วย เอ็น อาร์ นะครับอ่า แต่ถ้าลงท้ายด้วย ซี เอ็ม มันจะเป็นธรรมดานะครับ จะเป็นเม็ด อ่าเม็ดอย่างเงี้ย เออเป็นธรรมดานะครับ อ่าโอเคเดี๋ยวดูไอ้ฝังเม็ด นอน นี่นะครับ อันนี้ก็จะเป็น เอ็น เอฟ สามศูนย์เก้า อ่าสองศูนย์เก้า นะครับ ผมจะไม่แน่ใจซะแล้วเบอร์นี้ นะครับเดี๋ยวไปดูที่เครื่องแป๊บหนึ่งนะครับ นี่นะครับ เอ็น เอฟ สามศูนย์แปด นะครับ อ่าแสดงว่าหยิบมาผิดตับนะครับเมื่อกี้นะครับ เอ็น เอฟ สามศูนย์แปด อ่ะโอเค อ่ะนะครับนี่เป็นเบอร์นี้นะครับ เอ็น เอฟ สามศูนย์แปด อ่า ส่วนมากส่วนมากผมจะมีครบทุกเบอร์นะครับ ต้องซื้อมาเก็บไว้นะครับเพราะว่า เวลาลูกค้ามาซื้อเวลากลางค่ำกลางคืนแบบนี้นะครับ ต้องมีพร้อมนะครับนี่จะเป็นเม็ดหนานะครับ นี่นะครับ โอเค แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นลูกปืนเพลาเราลิ้นนะครับหรือเพลาแคมนะครับผม สาววัยรุ่นนะครับ นี่นะครับ อ่ะนะครับเดี๋ยวขออนุญาต ไปพอกบ่าลูกปืนแป๊บหนึ่งนะครับ นะครับตอนนี้ก็พอกเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวกำลังฟรีเครื่องให้มันเย็นอีกสักนิดนะครับ นี่นะครับ อ่าพอกไว้แล้ว อ่ะโอเคนะครับ เดี๋ยวเวลากลึงเสร็จจะถ่ายดูอีกทีนะครับ อ่ะนะครับตอนนี้ก็กำลังกลึงนะครับ ก็ตอนนี้ก็ใกล้จะได้แล้วนะครับ เหลืออีกนิดเดียวนะครับ ผมจะเผื่อไว้ประมาณอ่า ศูนย์จุดห้า นะครับ เผื่อเวลาอัดนะครับมันจะได้มันจะได้ตึงๆพอดีนะครับ อ่ะโอเคนะครับ อ่ะนะครับ ตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ นี่นะครับ ออกมาประมาณสภาพนี้นะครับผม น่าจะ ศูนย์จุดเจ็ดห้า เออ ตอนนี้เป็นไซส์ ศูนย์จุดเจ็ดห้า นะครับอ่ะโอเค เดี๋ยวขออนุญาตไปอัดลูกปืนแป๊บนึงนะครับอ่ะนะครับ เดี๋ยวรอยเชื่อมนะครับเดี๋ยวผมจะเชื่อมติดกันไปเหมือนเดิมนะครับ อ่าเพราะว่าจะเปลี่ยนได้หลายตังค์นะครับ ฝาตัวนี้นะครับ ก็มันก็ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับการรั่วนะครับฝั่งนี้นะครับ อ่าเดี๋ยว เชื่อมติดไปเลยอ่ะโอเคนะครับ อ่ะนะครับตอนนี้ก็อัดลูกปืนเข้าเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่นะครับ อ่ะ สองตับนี้แล้วก็ เพลาเราลิ้นนะครับ แล้วก็พร้อมแต่งปากเราลิ้นให้ใหม่นะครับเพราะว่าของเดิมมันเป็นรอยกินรอยแหว่งนะครับ อ่ะประมาณนี้นะครับ อ่ะนะครับ ตอนนี้ก็เริ่มใส่นะครับเริ่มประกอบแล้วนะครับ อ่ะ นี่นะครับก็จะประมาณนี้นะครับผม ก็พวกนี้จะไม่มี balance หน้านะครับ ET แปดสิบ นะครับแต่ว่ามันมีที่ให้ใส่นะครับแต่ว่ามันไม่มีทำมานะครับ ก็จะมีแค่ อ่า เฟืองแคมนะครับกับ ข้อเหวี่ยงนะครับ อ่ะโอเคนะครับเดี๋ยว ค่อยๆทยอยประกอบไปเรื่อยๆนะครับเพราะว่าตอนนี้ผมกำลังตีบาวาล์วอยู่นะครับเพราะว่าวาล์วมันจมนะครับ ก็ไม่รู้ว่ารั่วด้วยหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ อ่ะโอเคนะครับ อ่ะนะครับบูทมิเนียมดูนะครับ โอ้โห หลายจัดนะครับผม ก็เดี๋ยวต้องเปลี่ยนนะครับ จะเปลี่ยนไปเลยเพราะว่าเดี๋ยวน้ำมันมันจะผิวออกได้นะครับ อ่ะโอเคนะครับ อ่ะนะครับตัวนี้เป็นบูชมิเนียมตัวใหม่นะครับนี่ตัวเก่านะครับนี่นะครับ แล้วก็เจอปัญหาอีกตัวหนึ่งคือบูชปลายก้านนะครับดูนะครับนี่ หลุดนะครับ หลวมเลย ก็เดี๋ยวผมจะต้องไปตีใหม่นะครับ อ่ะโอเคนะครับ ครับตอนนี้ผมอัดเสร็จแล้วนะครับ กระจอกมาประมาณนี้นะครับแล้วก็ เดี๋ยวจะสลักนะครับใส่นะครับแล้วก็ลูกสูบนะครับผม นี่นะครับ ลูกสูบ อ่ะโอเคนะครับขออนุญาตใส่แป๊บหนึ่งนะครับ อ่ะนะครับตอนนี้ก็ใส่เสร็จแล้วนะครับนี่ ลูกสูบขึ้นสุดพอดี เช็ดก่อน อ่ะนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับผม ก็เดี๋ยว อ่าขออนุญาตนะไปทำฝาสูบแป๊บหนึ่งนะครับจะให้พ่อผมประกอบนะครับ อ่าชุดโม่นะครับ อ่าสายพาน สายพานก็เริ่มแตกแล้ว จะไหวไหมวะ เปลี่ยนไหม เส้นละไม่กี่บาท เดี๋ยวไปขาดงานเข้าอีก เดี๋ยวจะเปลี่ยนสายพานใหม่เส้นหนึ่งนะครับ อืมจะดังอีกไหมเนี่ย อ่ะ โอเคนะครับ เดี๋ยวก็เดี๋ยวจะมีอีกตัวหนึ่งคือเฟืองปั๊มน้ำมันเครื่องนะครับ ก็ มันเริ่มแบบจะคมนะครับจะแหลม นี่นะครับ เดี๋ยวก็จะรูดแล้วนะครับนี่หน่อยนึงก็จะรูดแล้วนะครับนี่ อ่าเดี๋ยวเปลี่ยนไปเลยนะครับผม อ่ะโอเคนะครับ อ่ะนะครับ ตอนนี้ก็กำลังจะปิดฝาข้างกันนะครับ อ่าประมาณนี้นะครับเดี๋ยวใส่ตุ้มไว้เสร็จก็เดี๋ยวก็ปิดฝาข้างนะครับ เกิดยังเหลือไอ้เฟืองปั๊มน้ำมันเครื่องนะครับที่ยังไม่ได้เปลี่ยนนะครับ เดี๋ยวก็จะเปลี่ยนเลยนะครับโอเค อ่ะนะครับ ตอนนี้ก็ ผมก็ตีบ่าวาล์วเสร็จแล้วนะครับ อ่าสำหรับเครื่อง ET นะครับ นี่ จะประมาณนี้นะครับผม อ่ะเดี๋ยวขออนุญาตเอาไปใส่แป๊บหนึ่งนะครับ อ่ะนะครับ อ่าตอนนี้ก็ เริ่มประกอบแล้วนะครับ นี่ เดี๋ยว เดี๋ยวจะใส่วาล์วใส่กระเดื่องวาล์วแล้วก็เดี๋ยวจะตั้งวาล์วนะครับ อ่าเดี๋ยวเสร็จแล้วเดี๋ยวก็ จะมาติดในฟังเสียงดูนะครับ ว่ามันจะเงียบหรือเปล่านะครับ ตะกรวยตัวนี้ก็จะดังนะครับเพราะว่าเสียงมันมีเสียงดังเหมือนกัน
ติดนี่อยู่ปล่อยก่อนเดี๋ยวมันก็ยึด
อืม อ่าคูต้านะครับอย่าลืมนะมันจะมีหมวกเหล็กครอบตัวนี้ด้วยนะครับนี่ อ่า อ่ะโอเคนะครับเดี๋ยวใส่เสร็จแล้วเดี๋ยวจะมาอ่าถ่ายดูอีกทีนะครับ อ่ะนะครับ เดี๋ยวก็ปั๊มน้ำมันเครื่องนะครับนี่นะครับเดี๋ยวจะเปลี่ยนใหม่นะครับผม เพราะว่าปลายมันสึกนะครับ นี่กีแรงดัน ฝาปิดเฟืองปั๊มนะครับแล้วก็ปั๊มน้ำมันเครื่องนะครับ นี่นะครับ อ่ะขออนุญาตแป๊บหนึ่ง ดูนะครับ นี่ดูมันกินนะครับ อือหือ อ่ะไปไรทิ้งเลย อ่ะนะครับ ตอนนี้นะครับประกอบเสร็จหมดแล้วนะครับ นี่ก็เจ้าของสั่งให้เทิร์นโครงนะครับอันนี้อันนี้เป็นโครงผมนะครับ คือเจ้าของเขา ต้องการจะได้นะครับอ่ะผมก็ขายเข้าไปนะครับ ตัวนี้จะเป็นโครงคอสโมนะครับนี่ อ่ะ อ่ะ เราสายพานสายพานโอ้ ก็เดี๋ยวจะติดให้ฟังเสียงนะครับว่ามันนิ่มหรือเปล่านะครับมันเป็นยังไงนะครับ อ่า อันนี้มากรองนะครับไม่ดีก็ทำให้เรียบร้อยแล้วนะครับเอาให้ไม่ได้ขันน็อตเลย
ไม่อยู่แล้วเจ๊เอ๋ขัน
อยู่ไหม ขันเอาพอตึงๆพอเนอะเดี๋ยวยุบ
ขันก็ เอาไหม เอาแหวนซับ
ใส่กองมันยุบไปเหรอ
อืม
เฮ้ยเฮ้ยเราไปถอยนะตะลิ
เอาแน่นอนนะ
โอ้ย
เราต้องแน่นอน
อ่ะนะครับ
โอ้โห
ก็ตัวนี้จะเป็นวินสามครึ่งนะครับ
ถึงก็กอดเสาไว้อะ
เฮ้ยสามครึ่งก็สี่ไม่ได้ป่ะ
สามครึ่ง
เออ
สามครึ่ง
อย่างก็น่าสี่
เป็นสี่ปุ๊บ
แต่ขอบอกไม่มีกำลังสูบน้ำนะครับก็ไม่รู้ว่าวินมันจะโตเกินไปหรือเปล่านะครับ นะครับเดี๋ยวให้เขาประกอบกันแป๊บนึงนะครับเดี๋ยวติดเครื่องให้ดูนะครับ นะครับเดี๋ยวจะให้เจ๊เอ๋ลองติดดูนะครับเดี๋ยวจะดูที่ปั๊มน้ำมันมันเครื่องขึ้นดีไหม
เดี๋ยวหลบดีๆนะ วางปั๊มมันเครื่องกระเด็นให้
ยอดเลยวะ แม่เงียบกริบเลยเครื่อง
มันไม่ดังไม่เงียบวะน่ะ
อืมเงียบเกิน
เออ
อะไรก็ปั๊มเริ่มไม่ค่อยดีเลย
อืม
พอหมุนแล้วไม่ออดไม่แอดเลย
ดันไงก็ไม่แน่นหัวมันปุบไปเลยนะ
แท่นไข่ของเราทุกเขา
หัวมันโนแค่
อ่ะนะครับ ก็ปั๊มน้ำมันเครื่องขึ้นดีนะครับเพราะว่าเปลี่ยนไปใหม่นะครับนี่นะครับ แหมฝาก็ไม่มียางเลยน้ำ
อืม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 
เพราะน้ำมันออกยาง อ่ะนะครับ ก็ตัวนี้นะครับอัพเป็น อาร์ ที เก้าสิบ นะครับ ก็ฟังเสียงก็โอเคเงียบนะครับนิ่มดีนะครับ อืมก็ประมาณนี้นะครับ ถ้าเกิดใครสนใจนะครับอยากจะทำเครื่องนะครับอยากจะอัพอยากจะโม้แบบไหนนะครับโทรมาเบอร์นี้นะครับ ศูนย์ แปด เจ็ด สาม หนึ่ง สอง เจ็ด เก้า แปด เก้านะครับ ก็เดี๋ยวสำหรับวิดีโอชุดนี้นะครับจะขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมด้วยนะครับสวัสดีครับ